ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นี่คือโกดังรถมือสองผู้ครอบครองรายเดียว และที่สำคัญครับเป็นต้นน้ำที่พ่อค้ามาซื้อไปขาย และที่สำคัญกว่านั้นเพื่อนๆครับเพื่อนๆสามารถที่จะเป็นผู้ครอบครองหรือมาซื้อได้เลย สวัสดีครับหนุ่มน้ำมนต์คนไม่แน่วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมอีกหนึ่งเซตเป็นเจ้าตัวกระบะตอนเดียวรีโวนะครับตอนเดียวรีโวที่สำคัญเพื่อนๆครับเป็นกล่องอลูมิเนียมสูงสองเมตรสามสิบมีเลขไมล์เจ็ดหมื่นกว่ากิโลจนถึง สองแสน กว่ากิโลนะครับเพื่อนๆครับสามคันนี้ผมเพิ่งคัดมาเมื่อสักครู่นี้วันนี้วันที่หกตุลาปีหกแปดนะเพื่อนนะมาเราไปดูกันส่วนราคาเนี่ยน่าจะวันสองวันนี้นะครับรออีกไม่กี่วันนี้ราคามาแน่นอนเพื่อนๆครับเรามาเลือกกันก่อนเลยห้าหกแปดเจ็ดครับห้าหกแปดเจ็ดมาดูโครงสร้างนะ ผมย้ำที่โครงสร้างนะเพื่อนๆนะในส่วนของคานหน้าเห็นไหม อันนี้คือสีเป็นสีพื้นของโรงงานผลิตเลยนะครับแล้วน็อตนี่คือน็อตแท้ของโตโยต้านะก็คือจะเป็นสีดำนะเพื่อนนะ นี่นะครับ ดูเพจ ฝากระโปรงหน้าไม่มีขยับนะครับและที่สำคัญเครื่องยนต์เดินแบบ นิ่งๆฟิตๆแบบนี้นี่แหละครับคือรถคุณภาพนะฮะ นี่ดูหน้าหมูป่าปียี่สิบเอ็ดนะรถทั้งสามคันเป็นปียี่สิบเอ็ดนะครับโอ้โหรถสวยมากเพื่อนยางคันนี้เป็นโยโกฮาม่านะครับใช้ได้อีกยาวๆเลยเพื่อนนี่ใช้ได้อีกยาวๆเป็น ขนาดล้อก็จะเป็นสองศูนย์ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้านะเพื่อนนะเป็นสเปคเดียวเลยนะครับเนี่ยทรงสองเมตรสามสิบนะแบบนี้เลยเพื่อนมา เป็นอลูมิเนียมนะไม่ใช่ cargo box นะเพื่อนนะ อ่าเดี๋ยวผมจะแจ้งท้ายคลิปแล้วกันว่า cargo box กับตัวอลูมิเนียมต่างกันยังไงนะครับในส่วนของคันนี้เห็นไหมก็คือในส่วนของประตูหน้าซ้ายขวาเป็นไฟฟ้ามี central lock นะครับแล้วก็เนื้อกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้านะครับที่สำคัญ กุญแจมาหนึ่งดอกครับคันนี้ <laughs> เอา เลขไมล์ครับเพื่อนคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบหก กิโลเมตรที่ใช้ไปและที่สำคัญจอ touch screen นะครับ เกียร์เดินหน้าหก speed นะเกียร์เดินหน้าหก speed เกียร์ธรรมดานะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยครับ นี่เพื่อนดู ภายในจะเป็นเบาะหนังนะครับแยกหกสิบ สี่สิบนะเพื่อนนะ เป็นเบาะหนังนี่ไม่มีขาดด้วยนะ อ่ะดูโครงสร้างเลย นี่ดึงให้ดูเลยเพื่อนสดๆร้อนๆคัดมาให้แล้วนะครับนี่เห็นไหม รอยอาร์ครบทุกเม็ดนะเพื่อนนะนี่ โดยเฉพาะตำแหน่งที่ผมแจ้งครับก็คือตรงกระจกบำรุงหน้าเนี่ยประมาณฝ่ามือหนึ่งนะเขาจะตัดอยู่ประมาณนี้อันนี้คือจะมีการตัดหัวก็คือรถอุบัติเหตุหนักครับ ถึงจะเปลี่ยนหัวแล้วก็เอามาเชื่อมแล้วก็เอามาขายอันนี้แต่ที่นี่ไม่มีนะอันนี้คือให้เพื่อนๆดูเป็นนะครับเป็นมาตรฐานเฉยๆว่าเออมันเป็นแบบนี้นะรถมือสองนะครับนี่แม้น็อตเดิมๆนะครับ <coughs> นี่เพื่อน กล่องค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับกล่องค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับ เนี่ยไปดู เอส ซี แห้งๆนะเพื่อนนะยางใช้อีกยาวๆปีสองปี มีกันชนเสริมท้ายนะครับนี่เห็นไหมไฟติดแทบทุกดวงอ่ะติดทุกดวงเลยนะครับ นี่สูงมากนะครับมาดู ภายในเป็นแบบไหนนี่ครับ เพื่อนๆในส่วนของรุ่นนี้นะครับจะเป็นไม้อัดนะครับบุกันกระแทกภายในให้เรียบร้อย นะเนี่ย ทั้งฝาปิดท้ายด้วยนะครับ เนี่ยเพื่อนจะประมาณนี้เลยนะครับนี่ แถมมี liner ให้ด้วยนะเพื่อนนะ liner แท้โตโยต้าเลยนะครับแล้วที่ตำแหน่ง เป็นตัว จั่วออกไปข้างหน้าเนี่ยคือสามารถวางของได้ด้วยนะเพื่อนนะ เออ สูงมากสองเมตรสองเมตรสามสิบนะครับชัวร์ๆเลยนะครับ สูงมากนะครับ อ่ะในส่วนของคันนี้สภาพก็ตามที่เพื่อนๆเห็น ผมบอกเลยว่าสวยนะเออเลขไมล์กำลังดีเลยนะครับ มาดูในส่วนของเอกสารนะครับเอกสารคันนี้ นะครับนี่คริสต์ศักราชสองพันยี่สิบเอ็ดครับรถปียี่สิบเอ็ดกระบะบรรทุกมีหลังคานะครับ ฝาปิดด้านข้างท้ายนะครับก็คือลงเล่มให้เรียบร้อยนะแล้วก็เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้าลำดับที่หนึ่งครับเพื่อนครับ อย่าลืมนะครับใครซื้อไปถ้าเป็นซื้อเงินสดเนี่ยได้ กำไรสองต่อเลยไม่มีบัตร เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ผู้เป็นผู้ครอบครองลำดับที่สองด้วยนะครับนี่คือรถที่มีผู้ครอบครองรายเดียวผมบอกเลยว่าหายากนะในประเทศไทยที่เป็นรถแบบนี้เป็นรถมือสองแล้วซื้อไปใช้งานนะอ่ะคันที่สองเพื่อนๆเก้าหกสองเก้าครับเก้าหกสองเก้า ดูคานนะครับเดิมน็อตเดิมนะครับนี่ นะครับดูเลย เพจสวยๆฝาหน้าไม่เคยแกะ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆนี่ครับ อ่า นี่ สวยๆครับนี่คือรถหน้าเดิมเพื่อน โครงสร้างเดิมด้านหน้านะแล้วที่สำคัญอ่ะ ไฟติดแค่สองหลอดนะอีกสองชุดนั่นก็คือไปแต่งเอานะเพื่อนนะเออ อ่ะ ยางครับยางเป็นโยโกฮาม่าเลยโอ้โห ยางเหลือๆเลยใช้ปีสองปีใช้ไปเถอะครับเนี่ย สวยงาม นะครับมาดูภายในคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่
คือวินดี้เกสของ
ภายในนะครับก็อย่างที่แจ้งครับเป็น
ศิลปิน
ประตูหน้าซ้ายขวาเป็นไฟฟ้านะครับมีมี central lock นะครับกระจกมองข้ามเป็น ไฟฟ้าแล้วนะครับแล้วก็คันนี้กุญแจก็มาหนึ่งดอกเหมือนกันครับ
สวัสดีครับ
คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพันสามร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรแสดงว่าคันนี้ถูกกว่านะครับถูกกว่าคันแรก
เพราะฉะนั้น
นะครับเพราะที่นี่เกณฑ์ราคาเขาจะเป็นไปตามไมล์นะครับเกียร์เดินหน้าหก speed เกียร์ธรรมดาภายในสวยๆเลย เบาะไม่มีที่ขาดเลยครับเบาะไม่มีขาดนะเพื่อนเบาะไม่มีขาดอ่ะมาดูโครงสร้างกัน นี่ดูให้ดูเลยอ่ะ ไล่ตั้งแต่เสา เอ ขึ้นมาเพื่อนเห็นไหม เนี่ยรอยอาร์คไม่มีนะครับไม่มีนะครับนี่คือรถเดิมๆโครงสร้างดีนะครับเอาไปใช้งานต่อกันยาวๆนี่แหละคือรถ นะครับคุณภาพนะครับทำไมพ่อค้าเขาอยากได้ไปซื้อซื้อที่นี่ไปขายก็เพราะว่าคุณภาพตัวรถดีนะครับ ก็คือเอาไปขายต่อได้ราคาเลยนะครับนี่ โครงสร้างแบบนี้เพื่อนอ่าด้านท้ายไฟครบเลยนะครับเห็นไหม ไฟหรี่ไฟผ่าหมากนะครับครบเลยนะครับทำงานปกติ กันชนเสริมท้ายพร้อม อ่าภายในก็เหมือนกันกับคันแรกนะเพื่อนนะ เนื่องด้วยมันเป็นสเปคเดียวกันเพื่อน เนี่ยนะครับ มีไม้อัดนะครับเป็นบุกันกระแทกด้านข้างให้เรียบร้อยทั้งประตูด้วยนะครับก็ บอกเลยว่า คุ้มเพื่อนๆไม่ต้องไป ทำเองนะครับไปทำเองก็หลายหลายหมื่นนะนะครับ หลายตังค์ให้เพิ่มนะครับต้นทุนอีกนะครับ เผื่อใครเอาไปใช้งานก็นี่ครับทักไปเลย นะครับเอาข้อมูลตัวรูปรถไปก่อนนะครับพอราคาออกมาเดี๋ยวผมรีบแจ้งเลยนะครับไม่ต้องห่วงกันเพื่อน ดูแลกันอยู่แล้วนะครับมา มาดูเอกสารคันนี้ครับ ปี ยี่สิบเอ็ดครับสเปคเดียวกันครับคือเป็นกระบะบรรทุกมีหลังคานะครับ ฝาปิดท้ายข้างแล้วก็ ท้ายนะอ่า เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้าลำดับที่หนึ่งครับคันที่สองก็ถือว่า โครงสร้างดีมากนะครับราคาอาจจะถูกกว่าคันที่หนึ่งเพราะว่า เลขไมล์เยอะนะครับเลขไมล์แข็งไปหน่อยอ่ะไปเลขไมล์นี้ไม่จำไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สาระสำคัญแล้วที่นี่เพราะรถเขาใช้ได้ทุกคันมาดูคันที่สามเพื่อนๆคันที่สามทะเบียนนี้ หนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งครับหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งดูโครงสร้างครับ แรงแต่คานหน้าเลยน็อตเดิมนะครับ น็อตเดิมนะครับ สีคานเดิมสีภายในตัวห้องเครื่องเดิมนะครับ ฝาหน้าไม่เคยแกะครับนี่แหละครับคือรถที่คัดมาให้ขายนี่ สวยงามไหม โอ้โหเพื่อนดูนะครับ คันนี้ลอกสติกเกอร์มาให้เรียบร้อยแล้วอาจมุมขวาบนอาจจะไปหม่งนะครับน่าจะใต้อาคารสักอย่างหนึ่งนะครับไฟที่ไฟมันติดหนึ่งหลอดนะแต่ไม่ไม่ได้เสียหายเยอะเพื่อน ยางโยโกฮาม่าเหมือนกันครับ ปีสองปีใช้ไปเลยนะครับ ดูโครงสร้างภายใน นี่แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอน กุญแจคันนี้ได้มาสองชุดเลยเพื่อนเอา ขอลดเสียงนิดนึงนะครับเป็น volume นะหมุนเอาหมุนเอาอย่างนี้อ่า คันนี้เลขไมล์ครับ เจ็ดหมื่นสี่พันห้าสิบเก้า กิโลเมตรครับเอาละสิครับใครหาอยู่ คันนี้นะครับรอราคาอย่างเดียวเลยนะครับ เกียร์ธรรมดาเดินหน้าหก speed ครับปียี่สิบเอ็ดแท้ๆเลย เบาะแยกหกสิบสี่สิบเบาะหนังไม่มีขาดนะครับอ่ะมาดูโครงสร้าง ดึงให้ดูเลยนะครับนี่ นะครับบางท่านแบบดูรถไม่เป็นก็นี่แหละครับดูให้นะครับ เนี่ยรถพวกนี้ไม่มีการที่จะไปนะครับมีอุบัติเหตุแบบรุนแรงแล้วเอามาขายไม่มีครับก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือเราจะส่งเข้าลานประมูลเลยนะครับ ก็เป็นเกรดที่เขาขายถูกไปนะครับ ประมาณนี้นะครับตัวอย่างการดูรถนะเพื่อนนะ เนี่ย ในส่วนของตัว body รถเห็นไหม ไอ้ท่านด้าน bonnet เราไม่ได้เก็บงานให้นะเพราะเป็นส่วนของส่วนเสริมนะครับรอยครูด นะครับแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับตัวกับตัวการใช้งานแค่ลวดลายนะครับเฉยๆ ครูดมาเฉย กันชนเสริมท้ายครับ อ่ะดูภายในคันนี้เหมือนกันครับ มี liner นะครับเพื่อนมี liner แล้วก็บุ เป็นไม้อัดนะครับรอบทิศทางเลยนะครับแล้วก็ ประตูด้วยนะครับประตูฝาปิดก็ใส่ให้เรียบร้อยคือเขาทำมาอย่างดีเพื่อนเราสามารถเอาไปต่อยอดได้เลยไม่ต้องไปลงทุนเพิ่มในส่วนของการทำ พื้นทำข้างอะไรพวกนี้นะครับบางเจ้าเราไปซื้อเราก็ต้อง ไปบุไม้ไปบุด้านพื้นไปใส่ liner อะไรอย่างนี้ครับอันนี้ไม่ต้องเลยนะครับทีเดียวจบนะครับอ่ะมาดูในส่วนของเอกสารคันที่สามครับคันนี้ คันที่สาม
ตำรวจโทพุทธพลนวรัตน์รัฐมนตรีว่าการ
อ่ะสองศูนย์สองหนึ่งครับก็เป็นกระบะบรรทุก
ถึงกรณีการ
มีหลังคาฝาปิดท้ายข้างนะครับก็เครื่องยนต์
นาย
สองจุดสี่ ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้าลำดับที่หนึ่งครับใครซื้อไปก็ถ้าอย่างที่ผมแจ้งถ้าเป็น ซื้อสดเนี่ยจะเป็นได้สองต่อเลยแวตไม่มีนะครับเสียค่าโอน สองพันเจ็ดร้อย และที่สำคัญคือเป็นผู้ครอบครองคนที่สองเลยหายากนะเพื่อนนะก็เวลาเราขายต่อเราใช้ไปจน เราจะไปเปลี่ยนรุ่นใหม่แล้วเงี้ยสี่ห้าปีเราเปลี่ยนเราก็ยังได้ราคานะครับก็คือนั่นคือหมายถึงเรื่องของการซื้อขายต่อของรถเหล่านี้นะเพื่อนนะก็เป็นอีกหนึ่งเซตเพื่อนสำหรับรถ ทำมาหากินนะกระบะตอนเดียวนะครับ เป็นตู้ทึบทรงสูงสองเมตรสามสิบก็มีไมล์เจ็ดหมื่นต่อกิโล แสนต้นแล้วก็มีสองแสนกว่าอ่ะราคาก็ไปตามเลขไมล์ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับการกดติดตามกดแชร์กด subscribe นะครับกดติดตามกันไว้เผื่อคราวหน้าจะไม่ต้องพลาดในส่วนของนะครับข้อมูลดีๆแบบนี้โอเคเพื่อนไปแล้วสวัสดีครับ